ชุดเบาะ VIP ที่ใส่ออปชันมาแบบครบครัน พร้อมกับคุณภาพ cutting ที่เนียบสุดๆครับ เบาะที่เรียกว่าครบครัน ครบครันยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันให้ชมครับสำหรับชุดเบาะตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันการทำงานของเขาเนี่ยเราสไลด์มาตรงนี้ครับ เราจะเห็นกับ touch screen ครับ ตัวนี้เป็น touch screen control ควบคุมฟังก์ชันทุกอย่างของเบาะตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เอนขึ้นเอนลงนะครับ พร้อมกับออปชัน Cooling กับ Heater นะครับ พร้อมกับสามารถปรับนวดได้เช่นกันนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราสามารถเปิดเลือกสีไฟเพื่อให้ลิงก์กับ Ambient Light ภายในรถได้อีกด้วยนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับก็เป็นออปชันอีกด้วยเช่นกันครับ เราสไลด์มานะครับ เราจะเจอกับตัวนี้ครับ เป็นออปชัน Wireless Charger นะครับ เพียงแค่ผมเอานำโทรศัพท์นะครับไปวางปุ๊บ โทรศัพท์ก็จะชาร์จเองอัตโนมัตินะครับสำหรับเบาะด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่าสบายไม่แพ้กับเบาะด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนตัวนั้นผมสูง 180 เซนนะครับ legroom ผมนั้นเหลือแบบสบายๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับออปชันของเบาะยังมีออปชันตรงนี้ครับ ผมสามารถเลื่อนนะครับเบาะเดินหน้า แล้วก็ถอยหลังเอนขึ้นนะครับ พร้อมกับเอนลงผ่าน touch screen ตัวนี้ได้เลยครับ พื้นนะครับของ Mercedes-Benz Vito คันนี้ลูกค้าเราก็เลือกเป็นลายหินอ่อนสีดำเงาแบบนี้นะครับ สวยงามครับสำหรับพื้นตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีลายให้เลือกอีกเป็นร้อยๆลายนะครับสำหรับวัสดุที่เป็นลามิเนตนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้เบาะ Mercedes-Benz นะครับ Vito นะครับหรือจะเป็น V-Class หรือรวมถึงรถรุ่นอื่นๆนะครับอยากได้เบาะ VIP ที่ Luxury และที่สำคัญนะครับออปชันนั้นครบครันแบบนี้คุณภาพหนังการ cutting ที่เนี้ยบแบบนี้นะครับติดต่อหาเราได้เลยครับ THIRDDAY auto parts ยินดีให้บริการครับ